เรามาดูวิธีการนำเข้าสินค้าจากจีนแบบที่หนึ่งกันค่ะ ซึ่งวิธีนี้เป็นการสั่งสินค้าด้วยตัวเองนะคะ วิธีการนี้เราสามารถที่จะสั่งผ่านแอปพลิเคชันบนมือถือ หรือผ่านทางเว็บไซต์ใช้กับ พี ซี ค่ะ หรือเว็บไซต์ที่คนไทยนิยมสั่งเนี่ยก็จะเป็น หนึ่งหกแปดแปด taobao tmall alibaba AliExpress วิธีการสั่งด้วยตัวเองก็จะเริ่มจากการหาสินค้า การดีลร้านค้าหรือว่าโรงงาน การแลกเงินหยวนเพื่อมาชำระเงินในระบบนะคะ รวมไปถึงหากเกิดปัญหาเกี่ยวกับสินค้าหรือว่าการขนส่งภายในประเทศจีนเนี่ยผู้สั่งนะคะก็จะต้องเป็นคนที่จะติดต่อหรือว่าประสานในการแก้ไขปัญหากับโรงงานจีนหรือว่าร้านค้าจีนที่สั่งไปค่ะ ข้อดีของการสั่งสินค้าจากจีนด้วยตัวเองนะคะ คือเราสามารถที่จะดีลและต่อรองกับโรงงานจีนได้โดยตรงค่ะ โดยที่เราไม่ต้องเสียค่าบริการการฝากสั่งทำให้สามารถลดต้นทุนทางธุรกิจของเราได้ในระยะยาวนะคะ แต่ข้อเสียก็มีเหมือนกันนะคะ หลายคนเนี่ยมองว่าการสั่งสินค้าด้วยตัวเองมีขั้นตอนที่เยอะและยุ่งยาก หากเกิดปัญหาสินค้าไม่ตรงปกสินค้าได้รับไม่ครบตามจำนวนที่สั่งหรือแม้กระทั่งสินค้าเกิดการเสียหาย ก็จะต้องดีลและแก้ไขปัญหากับร้านค้าจีนด้วยตัวเองทุกขั้นตอนทำให้การสั่งนำเข้าสินค้าจากจีนด้วยตัวเองเนี่ยเหมาะกับคนที่มีประสบการณ์ดีลกับร้านค้าจีนมาก่อนนะคะ หรือคนที่มีทักษะภาษาจีนหรือว่าภาษาอังกฤษบ้างค่ะ แต่ปัจจุบันนะคะก็มีเว็บไซต์หรือว่าเครื่องมือตัวช่วยในการที่จะช่วยแปลภาษาค่ะสำหรับวิธีการที่สองการฝากจ่ายก็จะพูดในคลิปถัดไปนะคะ ใครที่สนใจวิธีการนำเข้าสินค้าจีนแบบถูกวิธีเนี่ยก็อย่าลืมกด save และกดติดตามช่องของเราไว้นะคะ เดี๋ยวบัดดี้แฟร์จากจาวานด้าคาร์โก้จะมาแบ่งปันวิธีการนำเข้าสินค้าจากจีนแบบถูกวิธีค่ะสำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะ อย่าลืมกดติดตามเราด้วยนะคะ บ๊ายบาย